สวัสดีครับ ผมนายชัชวิน สะอาดเอี่ยมเลขที่ 9 ครับ มาแนะนำตัวพูดถึงเรื่องมหาลัยหรือคณะที่อยากเข้านะครับ อยากจะต่อเป็นครูครับผมอยากจะเรียนครุศาสตร์ หรือไม่ก็เรียนเป็นแบบที่มันเป็นข้าราชการได้ครับ เพราะว่าที่บ้านนั้นอยากให้เป็นข้าราชการอะไรก็ได้ขอแค่เป็นข้าราชการนะครับ แล้วก็แบบเพราะว่าที่บ้านผมก็ไม่มีเงินอะไร แล้วก็แบบเวลาอาจจะพ่อแม่ป่วยเขาก็ได้เบิกอะไรเงี้ยเขาก็เลยค่อนข้างที่จะบอกให้ผมนั้นเป็นข้าราชการให้ได้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้จะเป็นอะไรดีแล้วคือไม่รู้ว่าตัวเองเด่นด้านไหนหรืออยากจะเรียนอะไรนะครับแต่ที่บ้านถ้าอยากเป็นข้าราชการก็จริงตอนเด็กๆมีความคิดว่าอยากจะเป็นครูตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่พอโตมาก็ไม่รู้ว่าจะครูดีหรือเปล่านะแต่ก็ยังไงซะพ่อแม่ก็อยากให้เป็นข้าราชการก็เลยเป็นน่าจะเล็งไว้ที่เป็นครูครับมหาลัยที่เล็งไว้ก็น่าจะเป็นมศวหรือไม่ก็มหาลัยอื่นนะแต่ยังไม่ได้ดูยังดูมาไม่เยอะนะครับ แล้วก็วิชาที่ชอบนะครับน่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์แหละนะครับ แต่ก็คือแต่ไม่ได้เก่งมากอะแต่ก็คิดก็อ่านแล้วมันก็เข้าใจมันก็คิดได้แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็เป็นคนเป็นธรรมดานี่แหละนะครับเป็นเรียนธรรมดา แต่จะเรียนไปทางด้านภาษาก็ไม่ค่อยเก่งนะครับก็น่าจะเป็นครูคณิตศาสตร์ก็น่าจะพอได้อยู่เหมือนกัน ก็ขอบคุณครับจบแล้วครับ